โอ้โห เกือบไม่มานะครับ
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสระนองกองแกงมะนองมะแนงมับปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสระนองกองแกงมะนองมะแนงมับปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Top ที เอช นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ แจกบัตร Garena ก่อนเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่นะครับ เป็นบัตร Garena นะครับ ที่ผมแจกทุกๆคลิปเลยนะครับ ถ้ามาไวก็มีโอกาสที่จะได้ไปเนาะนะครับ แต่ว่าหนึ่งใบสามารถเติมได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ โอเค ถ้าเสียงไม่ชัดหรือเสียงแปลกๆขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมอัด อ่า คลิปในโทรศัพท์แล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับชุดมาลองกองแก๊งหรือชุดไทยบ้านของเรานั่นเองครับผมนะ ก็ทำการเปิดขายนะไปที่เรียบร้อยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ว้าว นี่นะครับ ซึ่งใครอยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เออ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้นะครับ แล้วก็นะครับ มีสุ่มแจกนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่แค่ หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับ แต่ว่าจะแจกตามยอดไลค์นะครับ ยิ่งยอดยอดไลค์เยอะ <laughs> ก็จะแจกหลายรางวัลนะครับ โอเค แต่ถ้าใครไม่อยากรอผมนะครับ ก็ไปหาเพชร อ่า แบบที่ผมเคยสอนไปเนาะนะครับ คลิปที่ผมเคยสอนไป ที่บอกว่า อ่า เข้าไปหาเพชรในล็อบบี้นะครับ แล้วก็กดออกนะครับ ซึ่ง อ่า น้องๆเนี่ยก็ถามมาเหมือนกันนะว่า ทำยังไงพี่ครับพี่ครับ เออ ทำยังไงครับ ถึงจะได้ครั้งละร้อยเพชรนะครับ ซึ่งมีหลายคนที่ได้แล้วนะ อ่า ไม่เชื่อเข้าไปดูในกลุ่มของผมได้เลยนะครับ กลุ่ม เอฟ ซี Top ที เอช นะครับ ฝากด้วยนะ ฝากเข้าไปนะครับ ผมก็ขอฝากกลุ่มด้วยนะครับ อ่า เข้าไปกดเข้าร่วมให้หน่อยเนาะนะครับ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับ ส่วนมากเขามาโพสต์กันก็ อุ้ยได้ร้อยเพชรบ้างอะไรบ้างนะครับ เออ ส่วนมากเขาก็มาขอบคุณผมว่าผมสอนหาได้เยอะมากเลยนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้สนใจในการหาเลยนะ ก็คือบางคนเขาเข้าไปเล่นเขาก็แค่เก็บเก็บเก็บได้โกได้อะไรแค่นี้นะ แต่ว่าพอผมมาสอนหาปุ๊บนะครับ หลายคนมากที่เป็นสายฟรีเนี่ยนะครับ มีทั้ง A-Lock มีทั้งอะไรใช้กันหมดเลยนะครับ ซึ่งจากที่แบบเป็นสายฟรีนะครับ ก็กลายเป็นสายที่แบบว่ามีของเยอะขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเติม มันก็สายฟรีเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าคล้ายๆสายเติมเลยคราวนี้นะครับ แต่แค่เราต้องใช้เวลาและเหนื่อยกว่าสายเติม เพราะว่าสายเติมมีตังก็เติมได้เลยใช่ไหม แต่นี้เราใช้ความมานะอดทนนะครับ น่าจะภูมิใจกว่าการเติมเองนะครับเนาะ โอเคนะครับ อ่ะ คือถ้าอยากได้ร้อยเพชรทำยังไงนะครับ ง่ายๆครับผม ขยันขยันนะครับ ถ้าอยากได้ร้อยเพชรก็คือขยันขยันเข้าบ่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามวิ่งให้ทันเพื่อนนะครับ เวลาเขาวาง เอ่อ ตัวที่มันแจกเพชรอะนะครับ ก็พยายามวิ่งให้ทันเพื่อนนะครับ พยายามให้ไวกว่าคนอื่นเขานะครับ เออนะครับ แล้วก็ พยายามบ่อยๆนะครับ บอกเลยว่าทุกคนมีโอกาสได้ร้อยเพชรหมดนะครับ แต่ว่า มันก็จะโอกาสอ่ะมันน้อยมากนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ได้กันมาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ยังมีกิจกรรมตัวนี้นะครับ โอเค ก็คือตอนนี้นะครับ อ่า กิจกรรมมันจะมีกิจกรรมเวฟนะครับ โอเค ผมสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครไม่เข้าใจในคลิปนี้ก็ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ เข้าใจแน่นอนนะครับเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับจะมีรับสิทธิ์หมุนนะครับ กดรับสิทธิ์หมุนปั๊บ รับมานะครับ ก็คือ แค่เราเล่นนะครับ เล่นได้ top สาม หนึ่งครั้ง แล้วก็ได้อันดับหนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็ login แล้วก็ลองเล่นหนึ่งรอบนะครับ ก็จะได้ของมาหมุนอย่างนี้นะครับ อ่า โอเค เราก็ได้ตามมาเนาะ ถ้าตาครบเมื่อไหร่นะครับ ก็จะได้ของรางวัลนะครับ อ่า ในทางซ้ายมือเนาะ นะครับ โอเค แล้วก็คือเราเนี่ยสามารถเอาโค้ดไปแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า ได้ ได้ตาซ้ำนะ ก็เอาโค้ดไปแลกเปลี่ยนกันเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตู้สุ่มสกากันนะครับ มา โอเค นี่นะครับ อ่า นี่มาใหม่นะครับ โอเค ก็สกาตัวนี้นะครับ จะบวก อ่า ระยะเนาะ แล้วก็ลบความแม่นยำบวกอัตราในการยิง เฮ้ย ถือว่าสุดยอดนะ อัตราในการยิงสอง แล้วก็บวกระยะด้วยนะครับ แต่ข้อเสียคือลบความแม่นยำนะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ นะครับ เพราะสกามันก็แม่นอยู่แล้วนะครับ โอเค เราจะมาลองสุ่มทีละครั้งดูก่อนนะครับ ทีละครั้งนะครับ โอเค มา ถ้าออก ออกนี่ work เลยนะครับ ลงมา ลงมา ไม่ออก สิบครั้งเลยนะครับ โอเค เราจะมาสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห ไม่ออกนะครับ โอเค รับมา สุ่มหนึ่งครั้ง โอ้จังหวะนี้เราต้องใช้หกร้อยเพชรแล้วครับผมนะ มาหกร้อยเพชรของเรานะครับ ว่ายังไงครับผม จังหวะนี้ โอ้โห เกียร์เหลือเกินนะครับ เกียร์เกินนะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค รับมา สุ่มอีกหนึ่งครั้ง ตัดเกลือไปก่อนนะครับ ไม่ออกนะครับ อ่ะสิบครั้งครับผมนะ ไม่ออกแน่เลยดูทรง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดจัด <laughs> มันออกแต่ปืนซ้ำๆนะครับ โอ้โห นะ อ่ามา ตัดเกลือก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ปั๊บ โอ้โห ไม่ออกนะครับ สิบครั้งนี่ จังหวะนี้มาไหม โอ้โห นี่มันสิบครั้งหรือหนึ่งครั้งว่าผมกดผิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ก็โอ้โหมันก็ยากนะ คือถ้าใครมีสกาชมพูหรือสกาไททันแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้เนาะ อันนี้ผมสุ่มให้ดูเผื่อใครอยากได้นะครับ โอเค คือถ้าเรามีสกาชมพูหรือไททันอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันดีกว่านะครับ อืม มันดีกว่าสกาตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีก็ ควรสุ่มไว้เนาะนะครับ โอเค ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันออกยากนะ นี่มันกี่เพชรแล้ววะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกี่เพชรแล้วเนี่ย เฮ้ย โห เกินไปนะเราเนี่ยฮะ <laughs> หูอย่าบอกเพชรไม่พอนะ เอาพอไม่พอก็ค่อยว่ากันนะผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวสกาตัวนี้มันจะออกยากไปเปล่า <laughs> ไม่ออกจริงอ่ะ เอาจัดไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เกือบไม่มานะครับ โอ้โห ถามใจตัวเองดูนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ <laughs> ต้องไปคิดดูนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ หมดเยอะขนาดนี้นะ <laughs> โอเคเนาะ ก็นะครับ ขอบคุณมากๆนะที่รับชมคลิปจนจบเนาะนะครับ ถ้าอยากได้เพชรฟรีๆก็กดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ อ่า อย่าลืมกดแชร์เนี่ยเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจใครไม่อยากได้เพชรก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ไปคัดลอก ยู ไอ ดี ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับ แล้วก็นะครับมาที่เว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับ โอเคนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ กดอ่าล็อกอิน Facebook นะครับ อ่าโอเคนะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ กดเติมเงินนะครับ เติมเงิน True Wallet นะครับ โอเค แล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับ ที่เราโอน Wallet เบอร์นี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับ ก็กดยืนยันการทำรายการนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับ ห้าสิบ เครดิตนะครับ จะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับ กดที่หน้าหลักเลยนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ สุ่มเพชร Free Fire นะครับ โอเคนะครับ ใส่ ยู ไอ ดี ของเราตรงนี้นะครับ ปั๊บปั๊บนะครับ นี่นะครับ กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ว้าว อุ้ย สวยงามนะครับ น่าเล่นมากเลยนะครับ รางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับ เริ่มการสุ่มครับผม ครั้งละ สิบ เครดิตเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ อ๋อ ยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ อันแรกนะครับ อ่า แต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่ โอ้ ผมเฉยๆนะ เพชรแค่นี้นะครับ โอเค แต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะ บอกเลยว่า โห ได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับ โอ้โห โคตรคุ้มนะครับ ก็ดีใจเหมือนกันแล้ว แต่ว่าเฉยๆครับ เฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับ เผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับ อ่า ของรางวัลนะครับ มีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม อ่า นี่นะครับ ปั๊บ นี่นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับ โคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับ โอ้มีที่ไหน ห้าสิบ บาทได้มา ห้าพัน กว่าเพชรนะครับ ปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ สองพัน บาทเลยนะ นะครับ โอเค ไปไปกันต่อครับผม จังหวะนี้นะครับ อ่า มา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมามาโอ้โหร้อยเจ็ดสิบสองเมตรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา หกพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ ห้าพัน กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะห้าสิบบาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ